คุณรู้หรือไม่ว่าปัจจุบันสถิติปริมาณคดีสู่กระบวนการยุติธรรมมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การขับเคลื่อนพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับภาคประชาชนเพื่อรวมกันจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนหรือสกช.ทั่วประเทศความสำคัญของศูนย์นี้และในฐานะคนไทยเราจะได้อะไรจากศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนมาหาคำตอบกันครับ
พระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ย มีผลบังคับใช้ปี 2562 การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยหลักการก็คือว่าให้คนสองฝ่าย นะครับมาตกลงกันแล้วก็มีผลทางกฎหมาย นี่คือหัวใจของพรบฉบับนี้เลย การที่มีพระราชบัญญัติฉบับนี้พระราชบัญญัตินี้บอกให้สามารถตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนได้วันนี้มีทุกจังหวัดแล้ว โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีครบ ทั้ง50เขตแล้วถามว่ามีและประชาชนได้อะไรผมบอกว่าอย่างนี้ว่า ถ้าประชาชนมีข้อพิพาทกัน แล้ว ตกลงกันไม่ได้ต้องไปฟ้องศาล ไปฟ้องเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนออกจากบ้านเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายแล้วครับ ค่าทนายค่าธรรมเนียมศาลค่ารถค่าอะไรเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายคดีแพ่งเนี่ยเขาศึกษาไว้เขาบอกว่าถ้าคดีแพ่งสู้กันจนจบจนศาลสุดท้ายเลยนะ ประชาชนจะเสียเงินประมาณ 120,000 บาทถ้าเป็นคดีอาญาจะเสียเงินประมาณ 70,000 บาทแต่ถ้ามาใช้บริการของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพ.ศ. 2562 เนี่ย จะเสียเงินไม่เกิน 10,000 บาท ประชาชนลดค่าใช้จ่าย เยอะมาก อันที่สองคือเวลาท่านไม่ต้องเสียอันที่สามคือความสัมพันธ์ระหว่างคู่พิพาทเนี่ย ยังอยู่ท่านสามารถใช้กฎหมายฉบับนี้ในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเรียบร้อย
การจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้น 378 แห่งครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัดทั่วประเทศโดยในกรุงเทพมหานครมีจำนวน 96 แห่งและต่างจังหวัด 282 แห่งและมีข้อพิพาทที่สามารถยุติได้ด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจำนวน 1,789 เรื่องแบ่งเป็นข้อพิพาททางแพ่งจำนวน 1,591 เรื่องและข้อพิพาททางอาญาจำนวน 198 เรื่องลดค่าใช้จ่ายของประชาชนเป็นเงินทั้งสิ้น 75,607,368 บาทลดต้นทุนภาครัฐเป็นเงินทั้งสิ้น 882,984 บาทกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพยังตั้งเป้าขยายผลให้มีศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนครอบคลุมพื้นที่ 180 แขวงของกรุงเทพมหานครและพื้นที่ 7,255 ตำบลของ 76 จังหวัดทั่วประเทศอีกด้วย